โจทย์แบบนี้ให้เธอจำลองว่า ถ้า เส้นจำนวนของลูกเดินมาจากทิศทางอย่างนี้
ทางซ้าย
ลูกคิดว่า ลูกต้องเดินจากไหนไปไหนทำมือสิ
ซ้าย
จาก
ซ้าย
ขวาไป
ซ้าย
แสดงว่าการเดินของลูกลูกจะจำลองว่าเดินแบบนี้ เดินแบบนี้ แสดงว่าการผ่านสมมุติอยู่ในตำแหน่ง A มันต้องผ่านลบสามสามหรือผ่านลบสามสี่
ลบ
ผ่านอะไร
ลบสามสาม
ผ่านลบสามสามหรือผ่านลบสามสี่ เธอดูทิศทางการเดินและคิดตาม
สามสาม ผ่านลบสามสาม
อ่าถึงสามสี่ถึงลบสามสี่ไหม
ไม่ถึง
ไม่ถึงเธอต้องรู้ด้วย อ่าตั้งสติฟังไหม ถ้าเดินทิศนี้เธอต้องผ่านอะไรบ้าง
ลบสามเอ็ดลบสามสองลบสามสาม ไม่ผ่าน
ถึงไหม A
ไม่ถึง
ไม่ถึงแสดงว่าถึงแค่ลบ
สามสาม
แสดงว่าตำแหน่ง A ตัวแรกที่เธอต้องเขียนคือลบ
สามสิบสาม
โอเค เข้าใจไหมคะ
เข้าใจ
อ่าพอถึงลบสามสามเสร็จจากนั้นนับเศษ เพราะต้องเดินลดเลยต่อไปจากจำนวนเต็มใช่หรือไม่
หนึ่งสอง สามสองในสาม
อ่าแสดงว่าเท่ากับลบสามสิบสามเศษ
สองในสาม
สองส่วนสามโอเค
สองส่วนสามโอเคค่ะ
เข้าใจไหมคะอ่าทีนี้ B เริ่มตอบครูบ้าง แต่นับก่อนตรงนี้ทั้งหมดกี่ช่องก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่าตรงนี้เหลืออยู่อีกสามแสดงว่าเดินได้แค่กี่ช่อง
เจ็ด
โอเคไหมคะตอบเท่ากับ
ลบสามสิบสี่
เครื่องหมาย
ลบสามสิบสี่กูก็พูดอยู่
ลบสามสิบ สี่เศษ
ส่วนเจ็ด
โอเค
โอเค
อ่าสี่ตอบ ลบ
สามสิบสอง
เศษ
หนึ่งสองสามสี่
เศษสี่ส่วน
หก
อ่าดี
ลบสามสิบเอ็ด
เศษ
หนึ่งส่วนสี่
ทำเป็นแล้วยัง อ่าต่อไปข้อที่สามสมมุติโจทย์มาอย่างนี้
โอ้โห
อ่า อ่ะตำแหน่งของ S ต่อ
สี่
ก่อนก่อนที่เธอจะทำเธอต้องมองก่อนว่าเธอต้องเดินจากไหน
ซ้ายไปขวา
ตรงนี้ทำไมลูกคิดว่าต้องเดินแบบนี้
เพราะเป็นจำนวนเต็ม
เป็นจำนวน
จำนวนเต็ม
เต็มอ้าวล่ะ S น่าจะเป็น
สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ดเศษ
หนึ่ง
หนึ่งส่วน
สาม
รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
ต่อไปที
สี่สิบแปด
สี่สิบแปดเศษ
หนึ่งสองสามสี่ห้าส่วนหกห้า
เศษ
ห้าส่วนหก
ห้าส่วนหกต่อไป
หก
V
สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้าเศษ
เศษสองส่วนสี่
ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ